กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Summoner War นะครับผม Chronicle กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะมาบอกข่าวสารนะครับผมเกี่ยวกับเกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับก็คือกิจกรรม collabo มานั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นการ collab นั่นเองนะฮะกับอนิเมะนะครับผมซึ่งทางเกมนะครับผมได้ออกมาเป็นเงานะครับผมตัวละครใหม่นะทุกคนนะแล้วเขาก็ชี้แจงมานะครับเดี๋ยวผมเพิ่มไปดูเลยแล้วเกินนะครับนี่เลยนะครับผม collab นะทุกคนนี่ครับผมเขาบอกว่าเป็นการ collab นะครับผมน่าจะเป็นเรื่องแรกด้วยซ้ำนะทุกคนนะเราจะมาดูซิว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับผมก็ไม่ได้มีแค่ข่าวสารมาบอกนะครับทางเกมนะครับก็ได้แจก rainbow นะครับผมสำหรับการอัพดาวตัวละครด้วยนะครับผมห้าดาวนะครับผมก็อย่าลืมมารับกันได้นะครับผมซึ่งรหัสก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับห้าดาวนะครับผมสี่ตัวละครเลยนะครับอย่าลืมมารับนะครับผมหมดเขตนะครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่สามนะครับผมก็อย่าลืมมากดรับกันได้นะครับซึ่งการใส่โค้ดนะครับผมก็เราก๊อปโค้ดอันนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาก๊อปอันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับ ซี เอส ของเรานะครับผมก็คือโค้ดหลักของเรานะครับใน ไอ ดี ของเรานะครับแล้วก็กดเข้าไปในเมนูนะครับผมในการใส่รหัสผ่านได้เลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตัวละครใหม่นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวละครคือตัวละครอะไรนะผมมาจากเรื่องอะไรละกันนะครับผมซึ่งเราก็มาชี้แจงประมาณนี้ละกันนะฮะก็อย่าลืมดอง scroll ไว้กันหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะมี collab อีกไม่นานมานี้นั่นเองนะครับผมมาแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่นะครับตอนนี้ผมก็ได้พยายามดอง scroll รออยู่ด้วยซ้ำนะฮะโอเคนี่ก็มาบอกข่าวสารเล็กๆน้อยๆละกันสำหรับเกมนี้นะฮะและสำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับในการที่ใส่รหัสนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับในการใส่รหัสนะครับอย่าลืมนะครับผมมากรอกกันได้นะครับนี่เลยนะครับเพียงแค่คุณกรอกโค้ดนะครับคุณก็สามารถได้รับของแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ rainbow ห้าดาวนะครับผมฟรีๆเลยนะฮะโอเคนี่ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับเกม Summoner War แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.